เอาอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
ผมสิบแล้วนับอีกสิบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู ขอสูงสูงใครเตะหน้าได้เลิศมาก
เตะหน้าเพื่อนเตะหน้าเพื่อนนะ
หน้าเราไม่ได้หน้าเพื่อน เต่าเว้ย ยี่สิบนะขวาก่อนพร้อมกันครูตุ้ยนับเอง ขาตึงลุงปูปูลุงเหรอปูการเขนนี้ลุงเอ้ยปู ทำไมอ่ะ
ขอให้เรียกตัวเองว่าเจ๊
ปูเหรอ
เจ๊
เจ๊เอาหัวลง
เจ๊เจ๊
ห้าหกเจ็ดไป หนึ่ง
หายใจอีก
สอง
ดีขึ้นมา
สาม
แต่ถึง
สี่อ้นดีห้า
นั่นแหละไม่ถึงไม่ถึง
หก เจ็ด
ไม่ถึง
แปด
ลูกลิ้นอย่าให้ขาข้างลูกระวัง
มา ไม่ถึง
ช่วยกันนับ กด
ไม่ถึง
ขาตึงแววขาตึงขาตึง
หายใจด้วยยืดยืดหายใจ หายใจ หายใจ เออนั่นแหละ
เสียงเสียงดังอ่ะ นี่นี่เด็กๆครูขอให้ใช้เท้าได้ไหมลูกใช้ไม่ใช้ปากอ่ะมันเสียงดังมากเลยเอาพร้อมกัน เดี๋ยวครูตุ้ยนับเองคนเดียว
ไม่เอา
ข้างซ้ายห้าหกเจ็ดโก้หนึ่งสองตามเสียงสามสี่อย่ารีบ
มา เอาให้ถึง
ห้า
เอาให้ถึงให้ได้
หก
มาลุก
เจ็ดตึงแปดกระชาดี
นั่นแหละ
ชิบเร็ว
เก้า สิบ
เอ็ด
หมีขาตึงด้วย
ขาตึงดิเข่าตึงด้วย
เอออย่างเงี้ยน่ารักดี
เฮ้ยเฮ้ย
หมายถึง เจไม่ถึงเลย
สิวจะแตกแล้วลูก เก่ง
ชิวนะคนเนี้ย
โอเค ต่อไป ตะแคงนอนตะแคงหันหน้าทางนู้นเลยหันหน้าทางนู้นเลยตะแคง อ่ะดูนะเตะขามาหาหู